รสิริสุขะ
ฉันไม่คิดว่า เขาจะทำกับทุกคนขนาดนี้
รัดเกล้าอมรดินโท พรชิตาณสงขลา
เจอเด็กที่ตลาดมา อยากได้ลูกนั้นมาก คืนนี้คุณโคตรจะไม่นอนเลยอะ
ดาวิกาโฮเล่
ไม่ว่าความตายก็จะแยกเราจากกันไม่ได้
ครับผมและ รางวัลนักแสดงหญิงแห่งปีได้แก่
ขอแสดงความยินดีกับ คุณฝนทิพย์ วัชรตระกูลครับ
ขอบคุณไทยเทนนะคะสำหรับ รางวัลเกียรตินี้นะคะ ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ขอบคุณช่องเจ็ดสีสำหรับโอกาสที่ดีเสมอนะคะ ขอบคุณค่ายพอดีคำค่ะ สำหรับ ความละเมียดละไมแล้วก็ การถ่ายทอดความเป็นวัฒนธรรมไทยออกมาอย่างดีเยี่ยมในใจของพวกเราเสมอ ขอบคุณ พี่ธงพี่เก๋ ที่เชื่อว่าปุ๊กลุกสามารถถ่ายทอดจิตวิญญาณของความเป็นอีแพงออกมาได้นะคะ ขอบคุณพี่หน่อยค่ะ ผู้กำกับจากละครเรื่องเพื่อนแพงนะคะ ที่เป็นทั้งผู้กำกับ เป็นทั้งครูคอยสอนแล้วก็คอยแนะนำด้วยความรักความเข้าใจเสมอ ขอบคุณ พี่เวียสุกลวัฒน์ค่ะ นะคะ ขอบคุณนักแสดงร่วมทุกๆคน ขอบคุณทีมงานทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังทุกๆคน ขอบคุณพระเจ้าที่หลายๆครั้งที่อ่านบท ยากมากๆเลย ไม่รู้ว่าจะถ่ายทอดบทละครเรื่องนี้ออกมาได้ดีที่สุดยังไงในขณะที่อ่านบทแล้วก็รู้สึกว่ามันยากมากเลยเกินความสามารถของเรา แต่นอกจากการที่เราทำอย่างสุดกำลังของเราสิ่งที่ทำทุกๆฉากในละครเรื่องนี้คือการอธิษฐานแล้วก็พระเจ้าคะหนูสุดกำลังของหนูแล้วหนูขอฝากทุกๆฉากไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าด้วยแล้วหนูก็ผ่านทุกฉากมาได้ หลายๆครั้งมาในงานประกาศรับรางวัล มาในแค่เพียงคนร่วมงานบางครั้งมาเพียงประกาศรางวัลบางครั้ง มาเข้าชิงแต่ก็ไม่ได้อะไรกลับไป